อวสานแรงงานพม่านะคะทุกคนค่ะ ที่คิดผิดแล้วนะคะพี่น้องคะ อวสานแรงงานพม่าคิดผิดแล้วที่มาเรียกร้อง สิทธิมากมายในไทยนะทุกคนสุดท้ายกลับประเทศไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะ คิดผิดนะคะสุดท้ายของง้อไทย ขอทำงานอยู่ที่ไทยต่อได้ไหมเพราะว่ากลับไปก็รู้ชะตากรรมของตัวเองว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคนค่ะทุกคนค่ะเอาช่วงนี้เลยบอกเลยว่าตอนนี้แรงงานพม่ามาแรงมากค่ะเพราะว่าเปิด ข้อเรียกร้องสิบข้อที่เขาได้เรียกร้องกับ ไทยนี่มันมากเกินไปจริงๆและคนไทยส่วนใหญ่มีความคิดเห็นยังไงเดี๋ยวเรามา ฟังด้วยกันนะคะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะสำหรับแรงงานพม่าที่ปากดีปากเก่งนะทุกคนขยันมากๆนะ ขยันจริงๆเป็นแรงงานที่คนไทยนี่ชื่นชมมากเป็นแรงงานประเทศประเทศหนึ่งที่คนไทยนี่รักมากทุกคนค่ะรักแล้วก็เอ็นดูแล้วก็ให้ความเมตตามากๆโดยเฉพาะล่าสุดนะทุกคนค่ะ ที่ปากเกร็ดเนาะเอาจริงๆนะที่ปากเกร็ดทุกคนค่ะก็อยู่ในที่จังหวัดของนนท์นี่แหละเนาะในจังหวัดหนึ่งนี่นะทุกคนค่ะ แพรวาไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะว่ามีแรงงานพม่าขนาดไหนเอาจริงๆคือเยอะมากนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเรามา ฟังความคิดเห็นของพี่ๆคนไทยว่าพี่ๆคนไทยมีความคิดเห็นยังไงกับ ความอ่าต้องการอ่าสิทธิความเรียกร้องนะคะพี่น้องค่ะของแรงงานพม่าและความไว้เนื้อเชื่อใจที่คนไทยให้ไปแต่สุดท้ายกลับมาพูดแบบนี้ให้กับคนไทยหรอเออก่อนอื่นนะคะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจำว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะที่เขามาติดตาม รับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมค่ะสาวแพรวาคนโกโซริโยบันทานะคะพี่น้องค่ะมีแต่โกไปข้างหน้า สีใส่กระบอกคอยไหลนะคะพี่น้องค่ะวันนี้มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะชาวพม่าทุกคนด้วยนะคะหรือว่าพี่ๆคนไทยด้วยนะคะแล้วก็ทางต่างประเทศด้วยจ้า ที่นำเสนอเกี่ยวกับแรงงานพม่านะทุกคนในช่วงนี้ติดๆกันเลยเพราะว่าทุกคนค่ะเป็นกระแสแรงมากและก็ทำให้แรงงานลาวหลายๆคนนะคะเดือดร้อนกันอยู่นะเออแต่เดือดร้อนเราก็ต้องยอมรับความจริงพี่น้องค่ะยอมรับความจริงคือแนวใดเพราะว่าแรงงานลาวที่มาทำงานในไทย ที่บ่ถูกต้องตามกฎหมายก็ต้องรับชะตากรรมไปเหมือนๆกัน หรือว่าแม้แต่แรงงานอื่นๆก็เช่นกันเด้อจ้า เออ อันนี้ก็ว่าไปตาม ความเป็นจริงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นนะคะของคนอ่ะ คิดผิดของง้อไทยนะคะ กลับประเทศไม่ได้ ขอให้ไทยเมตตาอยู่ทำงานต่อนะคะ และพี่ๆคนไทยเขามีความคิดเห็นกันแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า แรงงานพม่าเรียกร้องสิทธิ์สิบข้อเท่าคนไทย ถ้าคนไทยยอมก็เท่ากับ โดนตีกรุงศรีอยุธยา โดนตีกรุงศรีอีกรอบด้วยเหตุผลร้อยแปดประการจากกรณีนี้อาจทำให้ชาวพม่าอาจจะ หมดสิทธิ์นะคะพี่น้องคะไปต่อนะคะ หรือว่าต่อไป อาจ หมดสิทธิ์นะคะ ไป ต่อใบอนุญาตทำงานนะคะ พี่น้องคะขอโทษขออภัยค่ะ อ่านติดๆขัดๆนะคะ ทันทีตั้งสามแสนกว่าคนนะคะ เหมือนจะยึดประเทศไทยเลยทีเดียวนะทุกคน เพราะว่า สามแสนกว่าคนเนี่ยในเดือนอ่ะ กรกฎานะคะ อ่ะในเดือนกพปีสองพันหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะที่จะถึงนี้นะคะพี่น้องคะ ข้อเรียกร้องเหมือนจะยึดประเทศไทยเลยทีเดียวเอออันนี้ก็คือคอมเมนต์ของพี่ๆคนไทยนะคะและคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าคนไทยจะยอม อ่าไหมพม่าเรียกร้องสิบข้อคนไทยเราคิดยังไงจะยอมหรือเปล่านะคะพี่น้องค่ะ อยากจะได้พม่าอยากจะได้สิทธิ์ทุกอย่างในประเทศไทยสมัยกรุงศรีอยุธยามัน อ่ะก็ก็ยึดเอาแล้วมาถึงยุคนี้จะยึด อีกรอบหรอเออนะคะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือคนไทยเขาก็ไม่เห็นด้วยนะคะอืม คอมเมนต์คนไทยท่านนี้บอกว่านะคะ พม่าก็ได้สิทธิ์แล้ว อ่าไงคือได้สิทธิ์กับประเทศพม่าไปเหมือนเดิมไงล่ะ และความเรียกร้องของชาวพม่าได้สมใจแล้ว ขอบคุณที่เคยมาช่วยประเทศไทยเออนะคะพี่น้องคะคนไทยเขามีความคิดเห็นแบบนั้น อันนี้คือคอมเมนต์ท่านนี้บอกว่าเห็นข่าวพม่าแล้วรับไม่ได้เลย อ่ะมาเรียกร้องสิทธิอะไรเยอะแยะไปหมดไปจังหวัดไหนก็เห็นแต่พม่าโคตรเยอะขนาดนี้คนไทยไปทำงานต่างประเทศยังไม่มีเรียกร้องสิทธิอะไรเลยแล้วต่างด้าวเดี๋ยวนี้ห้าวใส่คนไทยซะเหลือเกินเออพี่น้องคะเราเห็นไหมเราเห็นไหมคะเออจริงๆน่าคิดนะคะเดี๋ยวเรามาสรุป กันต่อไปนะคะเดี๋ยวมาฟังความคิดเห็นของคนไทยท่านนี้เป็นบอกว่า อยู่ประเทศไทย โอ้โหอ่านข้อความนี้แล้วแบบ บาดลึกในใจทุกคนเอาจริงๆอืม อยู่ประเทศไทยมีความสุขมานาน คนไทยใจดี แทนที่จะอยู่แบบสำนึก ในความดีของประเทศไทย กลับหลงระเริงและหลงลืมไปว่าประเทศตัวเองไม่เคยได้เท่าประเทศไทย เข้าข่ายเนรคุณ กลับบ้านไปลำบาก จงกลับบ้านไปลำบากที่ประเทศพม่าเสีย และเรียกร้องสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่พม่า โอ้โห ทุกท่านค่ะ ฟังคอมเมนต์นี้แล้ว เป็นคอมเมนต์ที่เจ็บจี๊ดเลย คำว่าอยู่ประเทศไทยมานานแสนนาน มีความสุขมานานแสนนานนะคะ แต่สุดท้ายหลงระเริง หลงดีใจ ไม่สำนึกในคุณงามความดี และไม่สำนึกในสิ่งที่คนไทยมอบให้นะคะ สุดท้ายแล้วหลงระเริง เออ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่จริงๆนะ แสดงว่า แพรวานี่ก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ ที่เราไม่เคยคิดหลงระเริงเลย ทั้งที่เราอยู่ประเทศไทยมานาน แล้วก็ชื่นชมมาตลอดว่าอยู่ประเทศไทยเนี่ย คือดีมาก นะคะทุกคนค่ะ แพรวายังชื่นชมเลยเรื่องการ คือทุกอย่างอะหนึ่งคือคือหนึ่งสิ่งที่ชอบที่สุดคืออยู่ประเทศไทยคือเรื่องอาหารการกินทุกคนค่ะ จริงๆนี่คือมีความสุขอยู่ที่ลาวเนี่ย ถามว่าแพรวามีเงินไหมเวลากลับบ้านกลับลาวมีเงิน เพราะว่าเราทำงานเราก็ต้องเก็บเงินใช่ไหม บางคนที่บอกว่าอุ้ยมาอยู่ไทยไม่ได้เงินหรอกเสียค่าโน่นค่านี่ มึงไปทำงานท่าไหนของมึง มึงไปเก็บเงินท่าไหนของมึง เออ ขอโทษค่ะ ขอพูดคำไม่เพราะนะ โอ้โอ้โห แบบ ไม่ไม่ เออ โมโหทุกคน เก็บท่าไหนวะ เออ ขอโทษค่ะ ไม่รู้คลิปนี้ติดเหลืองไหม นั่นล่ะค่ะ นี่ แต่ว่า อาหารการกิน มันซื้อยากทุกคน มันไปยาก มันไม่สะดวกสบายในการไปการมา เหมือนที่ไทย นี่เลยค่ะ สิ่งที่แพรวารู้สึกแบบอยู่แล้วอยู่มานานแสนนานและรู้สึกมีความสุขและรู้สึกประทับใจรู้สึกดีใจ นี่และไม่เคยคิดอยากจะเรียกร้องสิทธิอะไรนอกจากขอแค่เราได้ทำงานถูกต้องตามกฎหมายมีงานดีๆเจ้านายรักเจ้านายเมตตาขนาดนี้นะทุกคนค่ะเออแค่นี้ก็ชีวิตเรามีความสุขแล้วทำงานอย่างมีความสุขทั้งลูกน้องและทั้งเจ้านายนะคะเออพี่น้องค่ะนี่ค่ะอันนี้คือข้อความนะคะพี่น้องค่ะหรือว่าอ่าเป็นการแสดงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆนะคะ อ่าที่แพรวาไปเอาจาก เพจอาเซียนมองไทยนะทุกคนค่ะหรือว่าในเพจของคนไทยนี่แหละคือเขา มาคอมเมนต์แล้วก็พูดกันแบบนี้คือจริงๆเขาก็ไม่ได้อันนี้นะคือแค่อยากจะรู้ว่าคุณมีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องขนาดนั้นนะคะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะจังไหนนะคะคลิปนี้พี่หนีถ้าหากว่าแพ้ว่าเว้าผิดพลาดประการใดนะคะทั้งกายวาจาแล้วก็ใจนะคะพี่น้องค่ะก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะทุกคนทุกท่านนะคะแพรวาก็เชื่อว่าแรงงานพม่าก็ไม่ได้เป็นกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นแรงงานไหนก็แล้วแต่ นะทุกคนทุกสัญชาติที่เข้ามาทำงานในไทยมีทั้งคนดีและไม่ดี มีทั้งคนต้องการสิทธินั้นแล้วก็มีทั้งคนไม่ต้องการแต่เชื่อว่าหลายๆคนจะต้องการเพราะว่าถ้าเขาได้แบบนั้นไปรับรองเลยว่า อยู่ไทยได้สบายทั้งชาติเลยอะเออ ยันชั่วลูกชั่วหลานเลยพี่น้องค่ะเออสบายเลยทีนี้เนาะใครจะไม่ต้องการล่ะ เออแพรวาก็ต้องการเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะโอเคค่ะคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะถึงเราจะต้องการขนาดไหนแต่เราก็ไม่ควรเนรคุณและลืมกำพืชของตัวเองว่าเราไม่ใช่คนไทยโดยแท้แต่ถ้าอยากเป็นคนไทยจริงๆก็ต้องทำให้ถูกตามกฎระเบียบของประเทศไทยเออ ไปแล้วพี่น้องค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจแพรวานำเด้อจ้าพี่น้องไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ